อัน
หันไปเลย พี่จัน
ได้เจ้าก็เฮ็ดหน้ากล้องให้ข่อยผู้งามให้รอข่อยเด้อ
งามแล้ว
เฮ็ดผู้ร้ายคือผีหลอกเขาสิว่าเจ้าเอาไฟมาลงกล่อง
เราก็หันไป
<laughs> เจ้าเลยเฮ็ดตลกให้ข่อย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เออ พี่จันน่าจะใส่เสื้อแขนนี่เนาะ เอาหันอีกแหน่
มัน
บ่เห็นคนเล่าเลย ดึงไปหาเจ้าหน่อยพี่จัน ไม้ก็ใหญ่โพดเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่เอตัดให้กัน
ก็บ่ตัดดอกไปบ้านเจ้ามันสิยากอีก
ก็บ่เป็นหยัง
บ่ละเอาจั่งซี้ล่ะค่อยเฮ็ดค่อยไปมันก็อยู่ได้
เอาเริ่มเลยมันเป็นยังไง นิทานอะไรพี่จันนิทานเรื่องจริง
เอ๊ะ เบิ่งแม่นี่แม่นคือยายของเฮาว่าบัวชั่วว่ะ มื้อแลงส่งอันนี้ให้จักกินหยังก่อนเนาะ <laughs> หลายอย่าง
กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย
อันนี้ของเราของเอนชัว ของยายกันเดียวดีป่ะ
พี่เอ
เอนชัว
พี่เอ
นะ
ขอเข้มข้นหน่อยครับ
เอาว่าอยากเล่นพลังงาน <laughs> เข้มข้น
จะได้มีพลังไวๆ เอาแบบเข้มข้นเลย
แอปเปิลเด้อฟ้าปั่นตอนหัวแรงกินข้าวนี่มันจิกินผสมผสานกันหลายโพด
บ่เป็นหยังหรอกพี่จันกินได้ทั้งนั้น ขอให้หมอสั่ง
เอนชัว กลิ่นวานิลารสเดียวกับของยาย
ก็หั้นแหละก็ยังว่า
ตัวนี้ใช้ได้ 2 อาทิตย์
บ่โอ
ครับผม
้
เอาแจ๋วๆเลยเอาแรงๆจะได้ตีลังกาไวๆเนาะ
<laughs> ไว้
อันนี้2 อาทิตย์
แต่ว่ามื้อนี้เรามาเฮ็ดกระตุ้นเจ้าจั่งซี้เป็นจั่งใด
ก็ยังเหมือน
ส่งหายใจแห้งส่งหายใจสะดวกอยู่ว่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมพี่จัน
เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
แต่ว่าผิวพรรณคือเปลี่ยนหลายแท้ว่ะ
ผมว่าน่าจะ20 ครั้งนั่นแหละ ถึงจะมีความรู้สึก
แต่ว่าผิวพรรณที่เปลี่ยนหลาย
แต่การรักษาของคุณหมอเนี่ยผมรู้แล้ว
เนี่ยเจ้าเบิ่งแม่นี่ข่อยตัดอันเป็นเนื้อเหลือมันเนื้อกำลังแดงออกแล้วบัดนี้อันที่ขาวที่เนื้อย่นออกมามันเลยหลุดนะ
แกรู้จริงหมอรู้จริงครับผม
ก็หั้นล่ะเราเป็น คือว่าเจ้าของเป็นหลายปีอันที่เราว่าอั่นอิหยังก็เราว่าอั่นหมอก็จะทำทุกวิธีที่เหลือก็เหลือแต่คนไข้สิบ่ว่าจั่งใดก็เราว่า
ครับ ครับผม ผมก็ทำตามหน้าที่ของผม ถ้าร่างกายของคนไข้มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้แค่ว่าอย่างนี้
ทำให้ดีที่สุด แต่เขาก็จะทำ
ผมก็ทำ
ทุกสูตรของเขา
ใช่ใช่ทำตามนี่หมดแล้ว ก็คือเหมือนกับว่า มันขึ้นอยู่กับร่างกายของเราเนี่ย
จะตอบสนองได้บ่
ว่ามันจะคืนหรือไม่คืน เขาก็ทำตามของเขาอะนะ
แต่ว่าเขาก็ว่าดีขึ้น
เขาพูดถูก
แต่เขาก็ว่าดีขึ้นบ้างอะนะแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าถ้ามื้อเงินคือข่อยว่านี่มันก็ยังบ่เป็นตาย้านหลายคือตอนเจ้ามา ตอนมานี่อันนี้มันจะเป็นห่อหุ้มเข้าไปมันก็จะหลุด เพราะว่าแต่กี้เจ้ามามันจะเป็นบานเพอเวอร์บ่เนื้อตายนะ
ครับผม
วันนี้เนื้อแดงกำลังออกมาแล้วมันอันนี้มันได้หลุดมึงโป้มือเจ้านี่หลุดออกหมดแล้วที่ข่อยบ่เลือดออกข่อยย้านนี่
แกบอกว่าอะไรนะ แกบอกอะไรเนาะลืม นั่นแหละแกบอกว่าอยู่ที่ร่างกายแล้ว ผมก็ทำตามหน้าที่ผมแล้ว
ล่ะเฮ็ดคือพี่แอดว่าล่ะไหว้พระสวดมนต์ขอพึ่งบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม จ้ะ
จั่งใดก็ขอให้ดลบันดาลให้มันหายให้มันช่วยได้แต่เราว่าคันว่าร่างกายตอบสนองนี่มันมีสิทธิ์ทั้งสองแขนบ่แม่นบ่เราก็ว่าอาจจะได้แต่แขนขวาจั่งใดก็100%คือว่าซั้น
ครับผม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เอาเล่าเรื่องผีให้ฟัง
ฮะเดี๋ยวดูกล้องนี้มันเดินหรือเปล่า
เป็นจั่งใด
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเล่าเลยเล่าเลยวันนี้มาฟังเรื่องประสบการณ์จริงนะครับขนแขน
ไปเด้
stand up ลองดูนะครับถ้าไม่เชื่อจากคุณพี่จันเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่คนอวดผีนะครับผีอวดคน
ผีอวดคน
ครับผมเอาพูดมาพี่จัน
ตอนข้อยสิมาอยู่ทีแรกเนาะมันก็ยังเป็นป่าอยู่เพราะว่าแถวนี้บ่ทันได้ตัดหั้นน่ะ
ครับผม
อันตอนมาเฮ็ดอันกำลังจะเฮ็ดซุ้มอันนี้หั้นล่ะไก่เราหลายหลายเห็นบ่ป้าอ้วนก็เว้าเด้เมื่อกี้
ครับผม
ไก่เราหลายหลายแต่ว่าไก่วันศีลจะมักสมมุติมื้ออื่นเป็นวันศีลสิมามื้อนี้จังซี้นะ
อ๋อ
มามื้อนี้
คือพรุ่งนี้จะเป็นวันพระผีมันจะมาก่อนวันพระ
แล้วบัดทีนี้วันนี้นี่มานี่แต่ว่าจะมามันจะมักมาประมาณนี้6
จ้ะ
ทุ่ม6 ทุ่มนี่จะมาไก่
ครับผม
หั้นก็สิฮ้องกระโตกกระตากนั่นล่ะเหมือนกับคือมีงูเข้าไปหานะงูเข้าไปไล่
ครับผม เหมือนมีงูเหมือนมีแมวเนาะเหมือนมีแมวเข้าไปในคอกของไก่นะครับผม
เออ เรียนคันว่ามื้ออื่นมามันตายเนี่ยออกมานี่เฮามาสำแหละเบิ่งนี่บ่มีเครื่องใน
อ๋อ
แต่ว่าอันก้นมันหั่นหัวมันเป็นคือกับเฮาจกเข้าไปมันเป็นรอยช้ำมันแหม
ครับผม
แต่ว่าบ่มีเลือดติด
ไม่มีเลือดติด
บ่บ่มีเลือดติดเป็นแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นรอยคือมันก้นมันก็คือว่าใหญ่กว่าเก่าคือมีมือเอาเข้าไปล้วงเข้าไปนะ
โอ้ ครับผม
แต่ว่ามาสำแหละหลายโตแล้วว่าแต่ว่ามันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าสิมาทุกอันก่อนวันศีลก่อนวันศีลแล้วก็สิมาแค่มื้อเดียวหั่นแหละแต่ว่าตายหลายบัดนี้เราก็เลยว่ามันเหลือหน่อยแล้วว่าสิฆ่าสิให้ผู้ข้อยฆ่าข้อยเลยว่าลองๆมันก่อนว่ามันสิแม่นอีหยังหั้นนะมื้อนั้นเลยพี่ม่วนเลยไต่ไฟไว้ข้างหลังมันก็ฮ้องนั่นล่ะฮ้องเฮาตอนเฮาออกไปเปิดประตูมันก็ฮู้เนาะเงียบแต่ว่าไปส่องมองบ่เห็นหยังแต่กี้ข้างหลังเราบ่ทันได้เฮ็ดสองบ่ทันได้เฮ็ดสองแผงหั้นนะอัน
อืม ครับผม ครับผม อ๋อ ครับผม อ๋ออ๋อ
ไอ้ที่เรือนเรา
ครับผม
แล้ววันนี้อันพี่ม่วนเอาไฟไปส่องก็บ่มีพอเข้ามาสักพักนึงก็ไล่อีกคือกับเฮาไล่อันอยู่ในอันนั้นหั่นล่ะคือมี
ครับผม
คนไล่มีงูเป็นไล่นี่แหละแต่ว่าคันมื้อใดไล่มันก็คันว่าไก่ฮ้องหน่อยสิเอาสักพักนึงหน่อยๆสิมันก็ตายตัวเดียวคันมื้อใดไล่โดนจังซี่ก็ตายมื้อสองตัวสามตัว
โอ้
แล้วแต่มื้อจังซี่นะ
ถ้าเกิดไก่ตายเนี่ยเอามาชำแหละเอามาทำเนี่ย
เอามาทำอยากรู้ไง
มันไม่มีเครื่องใน โอ้เหมือนหนังเลยเนาะเหมือนละครเลย
อัน
คิดว่ามันเอาอะไรล้วงเข้าไปไม้ตะเกียบหรือว่าอะไรเนาะ
คิดว่าคือเป็นมือจิบ่เป็นมือนี่แหละ
เอานิ้วมือมันเหรอโอ้ ผีก็มีมือนะครับผม
ว่าอันคนมาอยู่นำมันน่ะอีพรมันว่าอัน อีพรว่ามันคือจิกินได้จังซี่นะมันคือจิกินได้ก็เลย
ครับผม
อันกี้ว่าเอาไปแม่คันกินได้จังซี่นะมันเลยจะเอามาสำเร็จเอามาสำเร็จแล้วบ่มีเครื่องก็เลยพากันเอาไปถิ่มแต่ว่าตามเอามาสำเร็จนี่คือสามโตละอันที่มาสำเร็จบ่มีอัน
เอาแล้วเนื้อไก่เนี่ยขออนุญาตเนื้อไก่มันมีเลือดไหมพี่
บ่มีอิหยังเลยคือดีๆอยู่เลย
เป็นซีดๆเหรอเป็นไม่มันมีเลือดอยู่ไหมหรือว่าเลือดมันแห้งไปแล้ว
บ่มีหยังวะ
หมายถึงว่ามันสูบกินเลือดหรือยังหรือว่าเลือดมันอยู่ในเนื้อแล้วมีไหม
บ่มีเลือดแล้วน่ะ
อ๋อขาวขาวโพลนเลยบ่
เออเป็นขาวจืดอันจืดไปแต่ว่าอัน
ครับผม
แต่เฮาว่าสิเห็นว่าเลือดตกอยู่ในอันนี้นั่น
บ่มี
กี้ก็ว่าบ่มีเลือดสิตกในเรือนก็บ่มีเลือดจะติดไก่ก็บ่มี
อืม คิดว่ามีคนมาเล่นตลกกับเราไหมหรือว่าเป็นเรื่องจริง
ก็คิดว่าจริงแล้วเนาะมันจิ มาเป็น แต่ว่าหลานก็เคยเห็นแล้วว่าอุ้มหลานอยู่แล้วมันเห็นเป็น
อ๋อ
ชุดขาวอย่างแบบเหมือนคนนั่นน่ะ
ชุดขาว เอ้าชุดขาวทำไมกินดิบเนาะ
บ่ฮู้น่ะ อันมันเลยคิดว่าคนมันก็ย่างไปเบิ่งทางหลังหั่น
ครับผม
มันมาทางนี้นะ ไปเบิ่งแต่แบบบ่มีคนหน่อยนึงมันก็เข้ามาอีกสักพักนึงก็มาทางนี้ทางหลังมันก็เห็นหลานก็เห็นคือกัน แต่ว่าผัวก็เคยเห็นอย่าง
อืม ครับผม
มัน นั่งกินเหล้าจังซี่น่ะบางเทื่อก็ คันหมาเห่าจังซี่มันเหมือนคนเราไปย่างเพิ่นก็ฟ้าวแล่นดูๆๆขึ้นไปแต่อันนี้คือตอนมาอยู่ใหม่ๆอะน่ะป่านี่มันรกเนาะมันบ่ทันได้ตัดอะนะเดี๋ยวนี้เอิ้นว่าตัดออกแล้วนะ
ครับผม ครับผม
กี้ก็เลยฆ่าหมดเลยไก่ กี้ฆ่าก็ไปมื้อนี้ก็ไปฟาร์มไก่โตที่ไอ้ปากทางเขานี่นะ
ครับผม
ไปฟาร์มไก่อันนั้นฟาร์มไก่ก็คือกันนั่นก็ตาย ตายเทื่อละสองตัวคือกันนั่นก็ได้
โอ้ครับผม
ก็แบบเดียวมาแบบเดียวนี่หมด
โอ้ครับผม
แต่ว่าคันนั้นเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งใดบุเพิ่นกันได้มาอยู่ใหม่ๆก็เลยพากันเว้าแบบว่าเป็นความซ่านะไผก็เว้าว่าระวังเด้อใกล้วันศีลจังซี่นะไผก็เว้ากันว่า
อ๋อ ครับผม
คันมันมีแท้คันมีคือเป็นกระสือแท้ก็สิได้จุดไฟไล่พากันเว้าซี้แหละ
อ๋อกลัวไหมกลัวไหม พากันกลัวไหม
ฮ้วยมาใหม่ๆก็ย้านแหล้วเนาะลูกน้อยเนาะ
โอ้
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดมันเดินมาเป็นตัวนี่จะทำยังไงเนาะ
ลูกได้แต่ ทันถึงปีเนาะ
<laughs>
ก็ย้านแล้ว
โอ้ เรื่องเล่านี้มันเหมือนละครนะครับ
แล้ววันนี้คิดเบิ่งแต่ว่าอัน แมวนี่มาใหม่ๆแมวมันสิมากินนั่นอาหารอันหมามักเอาอันนี้นั่นไปให้หมากินนั่นน่ะ แต่ว่ามื้อใดที่อันจะมื้อวันศีลนี่มื้อนี้แมวบ่เห็นเลย
ครับผม
หมาก็บ่ออกไปหลังบ้าน
อ๋อสงสัยมันรู้เนอะ
จังว่าบ่รู้นะอันนี้
สงสัยมันจะรู้มันจะเห็นแล้วล่ะ
หมาก็บ่ออกไปหลังบ้านเลย
ครับผม
แมวก็แมวอันมันจะมีอยู่สองตัวมักมานี่ บ่มาแต่วิดวันศีลมันจั่งมาแมวน่ะ
อ๋อครับผม
ก็บ่รู้ว่ามันรู้บ่หรือมันบ่รู้เราก็ นั่นน่ะแต่ถามว่าย้านก็ย้านแล้วบ่มาใหม่ๆเนาะ
อันนี้ก็คือยังไม่เคยเห็นตัวมันเนาะ
บ่เคยเห็น
เคยเห็นแต่ไก่ที่ไม่มีเครื่องใน อันนี้มันก็แปลกสุดแล้วนะครับ มันเหมือนหนังที่เคยสร้างมาละครที่เคยสร้างมา แต่มันไม่คิดว่าจะมาเจอจริงๆนะครับ อันนี้คงไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับ
หลายคนละอันนี้เห็นนำ
หลายคนเห็นนำกันอ๋อ
หลายคนเห็นนำกัน
เห็นด้วยกันเนาะ
ฟาร์มไก่ทางหน้าบ้านเขาก็เจอคือกันบ่แม่นแต่ของเมื่อกี้
ครับผม โอ้ครับผม
ของเมื่อกี้นี่บ่ค่อยมานี่ มันตายมันยังดีๆอะนะดีๆอยู่เลยอันนี้พี่แอนได้ว่า
ครับผม
หอยมาข่อยไปอบกินแม่แต่ว่ามาสำเร็จเบิ่งแล้วมันบ่มีเลือดอะนะแล้วบ่มีเครื่องในก็เลยพากันไปถิ้ม
<chuckles> ครับผม
แล้วก็รอบที่สองไอ้พรก็ว่าหอยมันยังดีอยู่เอามาโลดไอ้กี้จะเอาไปเฮ็ดกินจังซี่นะแต่เอามาสำเร็จก็คือกันหั้นนะ
ครับผม
แต่ว่ามันหักคาวบ่คือคาวไก่นั่นเด้มันหักคาวคาวแบบ
อ๋อครับผม
เฮามาฆ่าเฮามาสำแหละว่ามันคาว
อ๋อ ครับผม
ก็บ่รู้คือกันแต่บ่ได้คือไก่เฮาฆ่าแบบเกิดสดๆเด้มันคาว
สรุปแล้วก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคือตัวอะไรเนาะ
เออมันพิสูจน์บ่ได้ว่าแม่นอิหยัง
ครับ แต่ว่าตับนี่หายจริงๆเนาะตับข้างใน
หายเครื่องในหายแล้วเครื่องในแต่
ก้นทะลุเลยนะ
ก้นนี่เป็นห้อยแบบคือเฮาจก
ครับผม
แบบยังเป็นห้อยโกโบแต่ว่า
อ๋อ
มันเฮ็ดดีเด้คันเฮาบ่เบิ่งดีมันจะเป็นมันก็จะเอาขนมาต้วมเอาไว้
อ๋อ ครับผม
ก้นมันน่ะมันจะเอาขนมามุงเอาไว้
มีน้ำเปียกๆไหมหรือยังไง
บ่ บ่มีอิหยังติดก้นแบบคือกับล้วงเข้าไปบ่มีอิหยังน่ะ
โอ้ โอ
เอามานี่ดีๆอยู่เลย
้
ก็คิดว่ามันดีหั้นล่ะจังว่าอัน
หนูว่ามันไม่ได้ล้วง ผมว่ามันต้องดูดเอา
จังว่าบ่เข้าบ่รู้เลย
ไม่น่าจะล้วง ถ้าล้วงมันต้องมีติดขนติดอะไรบ้าง
ขนนี่สวยปิ๊งขนนี่มันหยุ่มเอาไว้เลยมันเอาแล้วมันหยุ่มขนเอาไว้ก้นก็บ่เห็นเฮามาเปิดขนเอาอย่างดีบ่น่าจังเห็นน่ะ
ครับผม เหมือนกับเรากินขนมจีนแล้วดูดเส้นขึ้นนะครับผม น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
เพราะว่ามาเบิ่งอีพรมันมาฆ่าเนาะเอามาจะมาฆ่ามาเอ้า
ครับผม
มันมาอัน ตอนมันที่ก้น ไอ้ขนมันหุ้มเอาไว้เด้หุ้มไว้อย่างดี
ครับผม
บ่ค่อยเห็นจะบ่เห็นเลยล่ะคันเฮาจับมันสิเป็นเห็นเป็นเวิบๆเวิบๆมาบ่เห็นแบบนั้น เฮาจับมามันนั่นหุ้มไว้เนาะเฮามาเปิดมันจังเห็นแต่เป็นก้นห้อยซ้ำเป็นห้อยอันนั้น
อ๋อครับผม ครับ
เฮาคดโลกขนเอาก้นมันสิเป็นซ้ำมันน่ะเนื้อมันเป็นซ้ำอันนั้นแต่ว่าบ่มีเลือดบ่มีอิหยังติดบ่มีอิหยังน่ะ
ครับผม ครับผม
แห้งๆน่ะ
สรุปแล้วก็คือพิสูจน์ไม่ได้เนาะ
พิสูจน์บ่ได้ว่าแม่นหยัง
อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
มาเล่าสู่กันฟัง
มีจริงๆนะครับ ในจังหวัดชลบุรีที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับผม
บ้านป่า
เป็นหมู่บ้านใหม่นะครับที่มาปลูกสร้างใหม่ๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านป่าเมืองหลวง เออหมู่บ้านใหม่
FC พี่ๆทุกท่านขอบคุณพี่จันนะครับ ขอมาหน่อย
เจ้ามาตัวเอ้ยข้อยเฮ็ดให้ลูกขาเจ้าอัน
เอามานี่เอานี่เอามาใส่ปากเลย
หัวขวัญเนาะ
ทั่วคนนี่ไง
พอบ่